กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมช่อง last Chanell วันนี้อยู่กับเกม มายคราฟถังซานอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ใน EP ที่ 4 กันแล้วนะครับผมส่วนคนที่ยังไม่ได้ดู EP แรกๆนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้เลยที่ playlist เดี๋ยวผมจะขึ้น ให้นะครับ นี่เลย ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับคือผมอยู่ในระดับที่ 39 นะครับ คือ จริงๆผมอัดไปแล้วแหละไอคลิป แบบผมอัดไปแล้ว แต่คลิปมันพังไง ใช่ คือผมก็ต้องอัดใหม่นะ คือนั่นแหละคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับผม ก็นั่นแหละ ผมจะให้บรรลุถึงระดับ ที่ 45 เอ้ย 45 ประมาณนั้นนะครับ ยังไม่ถึง 50โคตรแรงทุกคนค้อนเห่าเทียน ผมก็อยากจะไอ้นี่ไงทุกคนคือ ผมก็ ก็ช่างมันเถอะ ตายซะ ไอ้หนุ่มเรียบร้อยทุกคน ก็ เดี๋ยวผมก็ไปเอ้ย บัวนี่นะครับก็น่าจะแซ่บๆกินซอยจู้กันดีกว่านะครับผม <laughs> ไอ้ปู่นี่อุ้ยปู่นี่โหด ปู่นี่โหดทุกคนปู่นี่โหด เรียบร้อยปู่มันตายแล้ว ต่อไปก็สับยาตรงนู้นนะครับไป ตายซะไอ้หนุ่ม โป้ง แตก ตายแล้วทุกคน ตึบตึบตึบ ให้ตัวหนึ่ง ตายหาซ้ายหนุ่ม ยาฮู ตายซะ เรียบร้อยทุกคน ได้แล้วระดับที่ 40ผมว่าผมอยากจะทำ มันต้องระดับเท่าไหร่ถึงจะทำบททดสอบเทพสมุทรได้ทุกคนผมยังไม่รู้เลย ลองดู เพื่อติด จะตกมา ไม่ติด ไว้นะ ไปทุกคน ตกมาก กระตุกกระตุก ก็นะครับเราก็หา วงแหวนวิญญาณเรื่อยๆเลยนะครับคือผมอยากจะได้ประมาณ 2,000 3,000 4,000 ปีประมาณนี้ไม่รู้ว่าจะดูดซับได้ไหมนะ ก็แต่ถ้าดูดซับได้ผมบอกเลยโคตรคุ้มนะครับ 5,000 ปี ลองดูครับ เฮ้ยติดทุกคน วงแหวน 5,000 ปี ขวานเห่าเทียนติดแล้ว ทุกคนมา โคตรดีทุกคน ดวงผมดีมาก มันบั๊กอะ กระตุกยังไงผมขออภัยด้วยนะครับคือผมไม่ไหวแล้ว คลิปดองมันเยอะเกิน ไงครับอีกตัวหนึ่ง อ่ะปึ๊บอุ๊ย 9,000 ปีโอ้โห คิดดูทุกคนโคตรเท่ โคตรแรงด้วย ไหนผม ขอลองอันนี้หน่อย อู้ ลองนะครับ อุ้ย อายไม่ติด ผมขอฟาร์มเวล ไอ ทุกคนกระตุก ผมมาฟาร์มนะครับ เรียบร้อยทุกคน โอเคทุกคน เรียบร้อย ยัง จ้าจ้า เรียบร้อยทุกคน โอเค อ้าว ดูซับเลยแล้วกันทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน เราได้ วงแหวนวิญญาณของย่างอันครามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอลอง มันกระตุก ผมค้าง ก็สำหรับคนที่เอาใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นสักหน่อยนะครับ เพราะว่า มันก็จริงๆมันควรจะยาวกว่านี้ แต่ว่ามันเป็นคลิปมันพังไง ผมเลยต้อง มาทำต่อนะครับ คือก็ อธิบายไม่ถูกอะ <laughs> ก็สำหรับ EP นี้คือผมมาแค่ดูดซับวงแหวนวิญญาณนะครับ และ ดูดซับวงแหวนวิญญาณเฉยๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะอัดคลิป ต่อเลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะปล่อย ลงไปนะครับ แต่ว่าต้อง ขอเวลาตัดคลิปสัก1วันนะครับรอเล่งรอเล่งนะครับทุกคนนะ <laughs> ก็ สำหรับ ซีรีส์นี้นะครับ ทุกคนสามารถดูที่ playlist ได้เลยนะครับผม ก็บ๊ายบายเจอกันครับ คลิปหน้า เราเจอกันอีกแน่นอนนะครับผม ผมไม่ ค้างไว้หรอกมั้ง <laughs> มั้งแล้วทุกคน ผมคงไม่ค้างหรอกมั้ง นั่นแหละทุกคนบ๊ายบายเจอกันนะครับ
Infinite power.